ท่านผู้ชมครับเรากลับมาที่จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ ท่านผู้ชม ท่านเชื่อไหมล่ะครับว่าจังหวัดแพร่เราเนี่ยได้แชมป์นะ <laughs> แชมป์อะไรครับ แชมป์ผู้สูงอายุ อายุเกิน100 ปีเนี่ย โอ้ถึง10 กว่าคนนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามัน นี่ดูแล้วมัน10 กว่าคนนะครับ ทั้งจังหวัดเลยนะหลายอำเภอ นะครับ ก็เพราะว่าที่รู้นี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าคุณหมออุ๋ยเขา ไปตะเวนมอบ ใบประกาศเกียรติคุณแล้วก็มอบโล่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอำเภอไหนบ้างนะครับทีนี้เราลองมาอัปเดตในเรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดแพร่กันก่อนครับ สถานการณ์ที่จังหวัดแพร่เรามันก็ยังไม่ลดลงนะครับ วันนี้มีเสียชีวิตอีก2รายเนี่ย เป็นผู้ชายนะครับอายุก็60กว่าแล้วนะครับ สำหรับวันที่23นะครับ ผู้ติดเชื้อ รายใหม่ก็181รายนะครับ ผู้ป่วยสะสม 8,632 ราย ส่วน ATK เป็นบวกนี่885รายนะครับ ATK สะสมนี่ มันจะ 50,000 เข้าไปแล้วนะครับ 48,615 รายโอ้โห แล้วก็ที่กำลังรักษาอยู่ในขณะนี้นะครับที่รักษานะครับ 15,420 ราย รักษาหายแล้ว304รายนะครับ สำหรับวันนี้มีผู้เสียชีวิต2รายนะครับ ก็ต้องป้องกันกันนะครับป้องกันตัวเองดีที่สุดครับ จะไปไหนออกจากบ้านก็ สวมแมสนะครับอย่าประมาทก็แล้วกันครับ ในขณะที่การแพร่ระบาดโควิด -19 ก็ยังไม่ลดนะครับ ทางนายแพทย์นิยมวิวัฒนดิษฐกุลหมออุ๋ยนี่โอ้อันนี้ ไปทุกวันเนี่ยเอายาเอาอะไร ครับเอาหน้ากากอนามัย ถุงยังชีพต่างๆเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องชาวบ้าน วันนี้ไปเขตอำเภอ2บ้านทุ่งน้าวนะครับแล้วก็อำเภอล่องกวาง มอบกันหลายที่นะครับในขณะเดียวกันก็ไป มอบ สนับสนุนทางกู้ภัยด้วยนะครับกู้ภัย พานพิทักษ์ สาขาล่องกวางนะครับ ในวันนี้ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของ คำว่าผู้สูงอายุ แชมป์จังหวัดแพร่ก็คือมีอายุยืนที่สุดนะครับ เขาบอกเป็นแชมป์ไปแล้วนายแพทย์นิยมวิวัฒนดิษฐกุล หมออุ๋ยนะครับสส บัญชีรายชื่อของจังหวัดแพร่ วันนี้ในฐานะที่เป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะครับสาขาจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมกับคณะนะครับ เดินทางไปมอบโล่เชิดชูเกียรติ ให้กับ ผู้มีอายุเกิน100นะครับ แล้วก็มีเงินด้วย500 บาท ในนามสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดแพร่นะ สำหรับผู้ที่ได้รับ ในวันนี้นะครับก็มีแม่จันทาเรือนนะครับอายุ102 ปีนี่อยู่ตำบลหัวทุ่ง แล้วก็มี พ่อสุขปัญญาเฉลิม นะครับ พ่อสุขปัญญาเฉลิมสิทธิ์อายุ107 ปี เนาะอยู่บ้านเลขที่121หมู่ที่4ตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ นอกจากนั้นก็ จะได้เดินทางไป คิดว่าทุกวันนะครับทีละ2 แห่ง3 แห่งเนื่องจากผู้ที่มีอายุเกิน100 ปีเนี่ย มีทั้งหมดนะครับ13 คนนะครับ13 คนนะครับในจังหวัดแพร่เราเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้โหเขาบอกว่าเป็นแชมป์แล้วนะเป็นแชมป์แล้วนะครับ น้อยสุดก็100 ปีนะครับสูงสุด107 ปี นี่จังหวัดแพร่นะครับก็มีทุกอำเภอ เฉลี่ยแล้วทุกอำเภอนะครับ นี่คือ ภารกิจของทางสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มอบ เชิดชูเกียรติให้กับผู้สูงอายุที่อายุเกิน100 ปีที่ไหนมี ผู้สูงอายุเกิน100 ปีก็แจ้งด้วยนะครับ ทางสมาคมก็จะได้ไปมอบโล่เกียรติคุณพร้อมเงินสดให้ด้วยครับ